สวัสดีตีทุกท่านนะครับผม คลิปนี้ก็มาแจ้งข่าวการหยุดทำ YouTube 1 เดือนนะครับ ประมาณนั้นนะครับ สืบเนื่องจาก เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายนนะครับที่ผ่านมาผมได้ประสบอุบัติเหตุนะครับ โดน รถจักรยานยนต์นะครับ ชนนะครับ โดย มือข้างขวานะครับหัก แล้วก็ ซี่โครงหัก2ซี่นะครับ ซึ่งตอนแรกนอนอยู่โรงพยาบาลหนึ่งก็ยังไม่ทราบสาเหตุว่าจะเป็นเยอะขนาดนี้นะครับ ก็เลยยังไม่ได้แจ้งข่าว แต่ผมก็แจ้งไปทางแฟนเพจนะครับ ก็ต้องขอโทษเพื่อนๆทางแฟนเพจนะครับ ที่อุตส่าห์อวยพรมาและแต่ผมไม่สามารถ กดหรือว่าตอบคอมเมนต์ได้นะครับ เนื่องจากว่าเหลือมือเดียวนะ มือซ้ายนะครับที่ใช้งานได้นะครับ แต่ขวานี้ไปทั้งแถบเลยนะครับถลอกปอกเปิกไปหมดเลย ก็เพิ่งจะทราบวันนี้นะครับ วันนี้ย้ายมาโรงพยาบาลมการักษ์ธรรมกานะครับ ก็หมอแจ้งว่าซี่โครงข้างขวาหัก2ซี่นะครับ แล้วก็ มือนะครับ นิ้วนางกระดูกนิ้วนางนี้ก็ ยังพอจะ รักษาตัวเองได้ แต่ นิ้วก้อยนี่ต้อง คืนนี้ต้องผ่าตัดแล้วก็ใส่เหล็กนะครับ ซึ่งจะต้องใช้ระยะเวลาการรักษาตัว กว่าจะเคลื่อนตัวกว่าจะนั่งอะไรได้ขนาดก็คงจะเป็นเดือนนะครับผม ซึ่งเรามีคลิปที่ถ่ายไว้แล้วอยู่3คลิป ผมก็เลยไม่สามารถ ตัดคลิปให้ท่านผู้ชมดูได้นะครับ ก็ต้องขออภัยตรงนี้ด้วยนะครับผม ก็วันไหนที่เราลงคลิปแสดงว่าผมสามารถลุกเดินได้สะดวกแล้ว ตอนนี้ไม่สามารถลุกได้เองได้นะครับ เจ็บมากเลยนะครับ ต้องมีคนประคองให้นะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยครับ แล้วก็ถ้าไม่ได้ตอบคอมเมนต์ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ค่ะ